สวัสดีครับ ก็จะวิ่งถนนตรงนี้นะครับ ให้มันสูงกว่าเดิมนะครับ นี่ข้างหน้าเรานี่ หลังจากที่เรากระจายดินขอบบ่อดำๆนู้นนะครับ ก็จะมาปะที่ถนนครับเขาต้องการถนนสูงนะครับ แล้วทีนี้กลัวมันจะเสียเวลาก็เปลี่ยนแปลงใหม่ครับเดี๋ยวจะวิ่งแบบคะนานะครับ แล้วก็ใช้ย่ำแล้วก็ใช้ใบหน้าเกียร์นะครับ แต่ต้องเอาท่อออกก่อนนะครับมันมีท่อPVC หน้า6หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ จะเอาออกก่อนนะครับกลัวจะเสียเวลาเจ้าของนานะครับเลยเปลี่ยนแปลงงานให้ นี่ครับเริ่มเกลี่ยดินนะครับมาไว้บนถนนนี่มันจะช้านะครับ ใช้ผานวิ่งจะดีกว่า กว่าจะเอาดินขอบบ่อนะครับดำๆนู่นน่ะมาไว้ดันมาไว้ ชายขันนี้นะครับแล้วก็ใช้ใบดันหน้าดัน มันช้านะครับ ก็ช่วยเจ้าของนาหน่อย โอกาสดีนะครับน้ำไม่ท่วม ฝนก็ไม่ตก ตอนนี้สายโหด ขึ้นขับเองแล้วนะครับ เต่าบินพักผ่อน ก็เนิน ขอบอก็พาดินมาด้านซ้ายมือเรานะครับเดี๋ยวไปปาดที่กนา แล้วก็มาโรยไว้ตรงหญ้าเขียวๆนะครับ มาหอนดีจัง เอาละครับโหดตัวจริงนะครับตัวนี้ เอาละครับดันมาเสริมคันนานะครับเสริมถนนเดี๋ยวจะวิ่งใหม่นะครับ เอาเปลี่ยนแปลงกันเรื่อยก็แล้วแต่เจ้าของนานะครับ แล้วก็พยายามจะช่วยเจ้าของนาประหยัดชั่วโมงนะครับ มันก็หลายบาทอยู่ เอาละครับดินเหนียวนะครับ พามาไว้ที่บนคะนานี่นะครับ เป็นคะนาด้วยเป็นถนนด้วยนะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงก็ พยายามประหยัดชั่วโมงให้เจ้าของนานะครับ โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับดินขอบบ่อนะเขาเอาแมคโครจกฝังเอาไว้จกปะเอาไว้นะครับเป็นคันบ่อ วิ่งแบบยาวไปถึงห้างแล้วนะครับ นู่นนะครับข้างหน้าเราอ่ะ ก็ทีนี้ก็เสียดายดินที่คันบ่อนะครับก็เลยมาโรยไว้ จะให้ คันนาเก่าสูงกว่าเดิมสัก50 เซนนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับก็โหก็เยอะเหมือนกันเนี่ยดินขอบบ่อ ดินอ่อนนะครับ ใจเย็นนะมาคันเดียวนะ อ้าวยังไง อย่านะ ยาวชนะ เอาผ่ามาอีก รอดไป ถึงก็กินข้าวลิงคนเดียวนะกลับบ้านก่อนนะ เอาออกไปก่อนเลยใจเย็น อาจารย์โบยมาด้วย รอไปอีกหลายชั่วโมงเลย อยู่คนละอำเภอนะครับ รถนี่อยู่อำเภอเมืองตรงนี้อยู่อำเภอสามงามนะครับ หลบไปก่อนนะครับ ไปพาดินยาวๆไปครับ20 ไร่ ตั้งแต่ต้นนายันปลายนานะครับ นะครับขอบบ่อที่พาดินไปนะครับไปไว้ข้างคันนานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นดินอ่อนแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะอันตรายหน่อย มันจะฟรีนะครับแล้วก็อาจจะจมลงได้ ก็ตากไว้ก่อน ค่อยเฉี่ยวเอานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนคะนานะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ดันไปป่าก่อนแล้วก็ปราบให้หมดนะครับดันเกลี่ยให้หมดนะครับ คะนาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เมื่อเช้านี้แนะนำเจ้าของนานะครับว่าให้เอาท่อออกแล้วก็วิ่งคะนาเลย แล้วก็เอาดินมาเกลี่ย กบข้างคะนานะครับ ก็ เขาบอกว่ากลัวท่อจะแตกผมก็แหม ท่อกับค่าชั่วโมงนี่ค่าชั่วโมงจะกินหนักกว่านะ ก็เราแค่แนะนำนะครับการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเป็นผมนะผม เอาใบดันผานวางใบดันแล้วก็เอาท่อออก ได้ท่อไว้ใช้ด้วย อย่างว่าแหละครับเขาคนจ่ายตังค์ แล้วแต่เขาตัดสินใจนะครับเราก็ได้แค่แนะนำ นะครับพามาไว้ครับ ทางคณา นี่ มันจะเป็นทั้งคณาจะเป็นทั้งถนนนะครับ ใช้ผานวางนะครับ เพื่อจะพลิกหน้าดินไปใหม่ ยิ่งลึกยิ่งอ่อนนะครับดิน นี่มีการเบิร์นอีกแล้วครับโอ้ดินอ่อนมากนะครับ รอยแมคโครเขาจกดินมาป่าไว้นะครับ แต่ก็หลายปีแล้ว โอ้โอ้โอ้ฟรีฟรี นี่นะครับเป็นอย่างนี้อัดผานแล้วครับนี่ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะพาดินไปตรงที่ต่ำๆนะครับ ปรับพื้นที่เสร็จก็ จะวิ่งคะนานะครับ ถนนด้วยคะนาด้วยอันเดียวกันทูอินวันนะครับ โอ้โห อันตรายเลยครับ ก็ลงมาดูดินนะครับดินมันอ่อน เดี๋ยวจะวิ่งยังไงก็อาจจะวิ่งบนสันคันนะครับเอาเพาะที่เอาได้นะครับ เนี่ยเจอดินอ่อนก็ลำบากใจแบบนี้นะครับคนขับอะ จะพยายามนะครับ เริ่มฟรีนะครับ เรียกไปทำอะไรนะครับนะ กลัวดินมัน อ่อนนะครับ ก็เลยไถตากไว้นะครับ แล้วก็เดินไปดูนู่น ว่ามันจะพอ ทำยังไงได้บ้าง เราจากลาไปที่นี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ